สวัสดีค่ะ วันนี้ KR. lifestyle คนไทยในสวีเดน ขอแนะนำบอนสีที่มีตำนานชื่อว่าเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์ถือว่าเป็นราชินีไม้ใบ เป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะ เห็นแล้วก็หลงรักเลยค่ะ สีสันก้านกระดูกสีชมพูสวยมากเลยค่ะ และก็ลายสีขาวแตกตามใบสีเขียว เราคิดว่าเราจำไม่ผิดนะคะ นี่คือเจ้ากรุงไกเซอร์ เราเจอที่สวีเดนนะคะ เราถ่ายได้จากร้านที่อยู่ในตำบลเล็กๆที่เราอาศัยอยู่นะคะ ซึ่งเขาก็มีไม่เยอะ ก็วันหลังที่เราไปดูอีกก็มีคนเอาไปแล้วค่ะ ต้นนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นต้นบอนสีที่เป็นราชินีไม้ใบที่หลายๆคนเห็นแล้วก็หลงรักค่ะเขาก็มีประวัติค่ะว่าทำไมถึงเรียกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์ หรือว่าตอนหลังนี้ก็มาเรียกเป็นเจ้าไกรเซอร์นะคะ ซึ่งก็จะมีประวัติที่ยาวเหมือนกันนะคะ พอสมควรถ้าท่านใดสนใจก็สามารถไปอ่านในใน Google ได้นะคะ เราก็จะเล่าประวัติสั้นๆนะคะ ก็เป็นบอนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่ารัชกาลที่ห้าของประเทศไทยเรานะคะ ได้ทรงนำเข้ามาในประเทศไทย หลังจากที่ได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรป ก็ยุโรปก็มีหลายประเทศนะคะ เป็นบอนสีที่สวยสายพันธุ์หนึ่งเลยค่ะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เก่าแก่ บอกได้เลยว่าเก่าแก่นะคะ จากที่เราไปอ่านข้อมูลมานะคะ เก่าแก่หลายยุคหลายสมัยเลยค่ะ จนกลายเป็นบอนสีพื้นเมืองมาถึงกระทั่งปัจจุบันนี้นะคะ แม้กระทั่งใต้ใบก็ยังสวยเลยค่ะ เพราะว่าเสน่ห์ของเขานะคะ เราสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงที่บนสีของใบค่ะ ซึ่งมีลวดลายที่สวยงาม นี่ก็คือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของบอนเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ การดูแลก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ห้ามโดนแดดจัดหรือว่าโดยตรง รดน้ำก็วันละครั้งค่ะ ส่วนดินก็เป็นดินชนิดโปร่งไม่แน่นหรือว่ารากระบายอากาศได้ดีค่ะ เป็นไม้มงคลที่น่าสนใจมีไว้ชมเชยสักกอก็ดีนะคะ แล้วก็ฟอกอากาศได้ด้วยยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกัน แล้วพบกันในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ